Mazda MX 30 รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกจาก Mazda ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน และวันนี้ทาง NEOTECH_THAILAND นะครับก็จะพาทุกคนไปรู้จักรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับจากแบรนด์ดังก็คือ Mazda นั่นเองครับ โดยรถยนต์รุ่นนี้จะเป็นรถยนต์ EV 100% นั่นก็คือ Mazda MX 30 ถึงจะเป็น MX นะครับแต่ก็ไม่ใช่รถสปอร์ต roadster แบบ MX-5 นะครับ แต่ว่าจะเป็นรถยนต์แบบ SUV crossover ที่ยังมีการดีไซน์ตามคอนเซปต์ Kudo Design Soul of Motion ซึ่งใช้การดีไซน์ของรถ All New Mazda 3 และ All New CX-30 เป็นต้นแบบ รวมไปถึงประตูแบบ Freestyle Door ที่ใช้ต้นแบบจาก Mazda RX-8 ในปี 2003 ด้วยนะครับ และด้วยดีไซน์ที่งดงามเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ทำให้ Mazda MX-30 ได้รับรางวัล World Class World Car Design of the Year 2021 สำหรับ Mazda MX-30 นะครับ มาพร้อมกับขุมพลัง e-Skyactiv G ซึ่งเป็นเครื่องยนต์พลังงานไฟฟ้ามอเตอร์เดี่ยว แบตเตอรี่ความจุ 35.5 กิโลวัตต์อาวให้พละกำลังสูงสุด 141 แรงม้า แรงบิดที่ 271 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ 9.7 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางการวิ่งต่อ 1 ชาร์จนะครับจะอยู่ที่ 237 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC นะครับและ 200 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จ AC Type 2 นะครับ หรือว่าไฟบ้านนะครับที่ 6.6 กิโลวัตต์ และไฟกระแสตรงนะครับ หรือว่า DC Fast Charge นะครับ อยู่ที่ 40 กิโลวัตต์ ชาร์จจาก 20-80%เนี่ย จะใช้เวลา 36 นาทีสำหรับมิติตัวถังนะครับ ก็จะขนาดพอๆกับ Mazda CX-30 เลยนะครับ โดยจะมีความกว้างอยู่ที่ 1,795 มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ 4,395 มิลลิเมตร ความสูง 1,570 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนะครับ 2,655 มิลลิเมตร มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมระบบความปลอดภัยจาก Mazda อย่าง iActive Sense และยังเสริมโครงสร้างที่แข็งแกร่ง สามารถรองรับแรงจากการชนได้ยอดเยี่ยม รวมไปถึงระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวอย่าง DSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชัน HLA ระบบไฟหน้าอัจฉริยะ Adaptive LED Headlamp ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมตัดหน้า ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ด้านหลัง ระบบช่วยหยุดรถเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเตือนเมื่อเมื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถอยู่ในมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถชนด้านหน้าและช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วและพวงมาลัยตามรถด้านหน้า ระบบควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้ง และระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนตัวก็คิดว่าทาง Mazda CX-30 เนี่ยพละกำลังยังเป็นรองรถ SUV crossover แบรนด์อื่นอยู่มาก ไม่ว่าจะเป็น Toyota bZ4D byd Song Neta U Pro หรือจะเป็น BMW iX3 นะครับ หรือแม้กระทั่ง Volvo C40 หรือว่า XC40 ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!